กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวที่วันนี้เรายังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ คุณผู้ชมเคยเกิดอาการเหนื่อยๆว่างเปล่า ไม่อยากทำอะไรบ้างไหมคะ ถ้าเกิดมีภาวะแบบนี้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณมีปัญหาสุขภาพทางใจ มีปัญหาสุขภาพจิตแล้วนะคะ เพราะว่านี่เป็นภาวะที่หลายคนเกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นโรค ไม่ได้รุนแรง แต่นี่อาจจะทำให้มีแนวโน้มของภาวะหมดไฟ แล้วกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ ภาวะเหนื่อยๆว่างเปล่าไม่อยากทำอะไรที่ว่านี้เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้บ้าง แล้วเราจะมีวิธีการในการรับมือภาวะแบบนี้ได้อย่างไร ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ การเผชิญหน้ากับโควิด-19 เป็นเวลานานกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ หลายคนก็บ่นว่าชีวิตหายไปไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ออกไปไหนมาไหนอย่างสบายใจ เพื่อนหรือญาติๆก็ได้เจอกันน้อยครั้งมากๆ แล้วพอใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้นทุกวัน จะทำให้เรายิ่งรู้สึกเหนื่อย ชีวิตดูไม่มีจุดมุ่งหมายอะไร แรงจูงใจที่อยากไปนั่นไปนี่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ค่อยๆเลือนหายไป กระทั่งเริ่มกังวลใจว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของอาการซึมเศร้าหรือไม่ แต่อย่าเพิ่งวิตกไปถึงขั้นนั้นนะคะ สภาพที่เป็นอยู่นี้เขาเรียกกันว่าภาวะว่างเปล่าค่ะ เป็นภาวะที่ขาดแรงจูงใจ ไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต หรืออารมณ์ที่รู้สึกเหนื่อยๆไม่อยากทำอะไรเป็นพิเศษ ภาวะว่างเปล่าถูกนิยามขึ้นมาตั้งแต่ปี 1995 การศึกษาในสหราชอาณาจักรพบว่าภาวะนี้จะพบมากในวัย 25-74 ปีผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาก็ได้อธิบายถึงสาเหตุ ว่าเกิดจากอารมณ์เหนื่อยหน่ายกับการพยายามทำอะไรบางอย่างมานาน ยิ่งทำก็ยิ่งพบว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายไร้จุดมุ่งหมายที่ว่าก็จะเกิดขึ้นมาซ้ำๆเรื้อรัง จนรู้สึกว่างเปล่า และเฉยชากับทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุดนั่นเองค่ะ อาการของภาวะว่างเปล่า 1. รู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเหนื่อยแต่ไม่หมดไฟ เพราะยังรู้สึกอยากทำอะไรหลายๆอย่าง แต่แค่ยังไม่มีกระจิตกระใจจะทำเท่านั้นเอง 2. รู้สึกไม่สนุกเหมือนก่อน แต่ไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือซึมลึกนะคะ 3. รู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีจุดมุ่งหมาย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหมดความหวัง 4. ทำงานหรือเรียนได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างที่เคย แต่ก็ไม่ถึงกับทำงานไม่ได้ หรือเข้าเรียนไม่ได้ ภาวะว่างเปล่ายังไม่ใช่ความผิดปกติทางจิตหรือเป็นโรคจิตเวชนะคะ แต่ก็นับเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังอยู่ในภาวะว่างเปล่า เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้รับการแก้ไขหรือการรักษา ภาวะว่างเปล่าก็อาจจะเพิ่มแนวโน้มการเกิดโรคซึมเศร้าได้ถึง 3 เท่า แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคทางจิตเวชอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ลองมาดูวิธีในการรับมือกับภาวะว่างเปล่านี้กันค่ะ 1. ให้พยายามทำกิจกรรมที่สนุกท้าทาย เช่นเรียนภาษาที่ 3 หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้ตนเอง 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตแล้วพิชิตให้ได้ เช่น ตั้งเป้าหมายในการจัดห้องใหม่หรือการลดน้ำหนัก 3. หาเวลาทำกิจกรรมที่ชอบ โดยการแบ่งเวลาส่วนตัว ไม่มีผู้อื่นมาขัดจังหวะเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้ชีวิตในแต่ละวัน เช่น การทำกิจกรรมทางสังคม การออกกำลังกาย ภาวะว่างเปล่าถึงแม้จะไม่รุนแรง แต่ก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านจนกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้น เช่นเดียวกันกับความเครียด เชื่อว่าแต่ละคนจะมีอยู่ค่ะ อาจจะมากบ้าง น้อยบ้าง ก็แล้วแต่ปัญหาที่พบเจอ แน่นอนนะคะว่าความเครียดนี้จะมีผลบั่นทอนทั้งทางร่างกายและจิตใจของเราค่ะ ความเครียดหมายถึงการหดตัวของกล้ามเนื้อในส่วนหนึ่งหรือหลายส่วนของร่างกาย ซึ่งคนทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่เสมอในการดำรงชีวิต เช่นการทรงตัวเคลื่อนไหวทั่วๆไป ซึ่งการศึกษาก็พบว่าทุกครั้งที่เราคิดหรือมีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น จะต้องมีการหดตัวเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อแห่งใดแห่งหนึ่งในร่างกายเกิดขึ้นควบคู่กันเสมอค่ะ เมื่อเกิดความเครียดร่างกายของเราอาจจะเกิดอาการเหล่านี้คือมีภาวะหัวใจเต้นแรงและเร็วขึ้นเพื่อฉีดเลือด ซึ่งจะนำออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกาย พร้อมกับขจัดของเสียออกจากกระแสเลือดอย่างเร็ว การหายใจเร็วขึ้น เป็นการหายใจตื้นๆ มีการขับครีนาลีนและฮอร์โมนอื่นๆเข้าสู่กระแสเลือด ม่านตาจะขยายเพื่อให้ได้รับแสงมากขึ้น กล้ามเนื้อหดเกร็งเพื่อเตรียมการเคลื่อนไหวเตรียมสู้หรือหนีเส้นเลือดบริเวณอวัยวะย่อยอาหารหดตัว เหงื่อออกเพราะมีการเผาผลาญอาหารมากขึ้น ทำให้อุณหภูมิของร่างกายเพิ่มขึ้น คราวนี้ลองมาดูผลเสียเมื่อความเครียดเข้ามาครอบงำเราบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 1. เริ่มต้นเลยคือนอนไม่หลับค่ะ อาจจะเป็นเพราะความเครียดมีส่วนในการกระตุ้นร่างกายให้เกิดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมา จึงทำให้ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็เลยนอนไม่หลับ 2. เกิดภาวะกรดไหลย้อน เนื่องจากความเครียดไปกระตุ้นให้กระเพาะสร้างและหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้น จนล้นออกมาถึงหลอดอาหาร เป็นเหตุให้เกิดอาการแสบร้อนที่อกที่เป็นอาการของกรดไหลย้อนได้ 3. ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า เมื่อเครียดติดต่อกันเป็นเวลานานก็อาจจะมีโอกาสเสี่ยงทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า แล้วนำไปสู่การทำร้ายร่างกายตนเองนอกจากนี้ก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่เสื่อมลง พอร่างกายมีความเครียดสูงขึ้น ฮอร์โมนความเครียดจะไปกดภูมิคุ้มกันให้อ่อนแอลง จนร่างกายเกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นและป่วยในที่สุดค่ะ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ความจำจะแย่ลงด้วย ถ้าเกิดมีความเครียดที่มาจากความกลัว จะส่งผลทำให้สมองในส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นสมองที่อยู่บริเวณขมับ มีคุณสมบัติเก็บความทรงจำมีขนาดที่เล็กลงค่ะ แล้วจะทำให้เราจำเหตุการณ์ต่างๆได้ยากขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเสี่ยงต่อโรคหัวใจ จากการศึกษาพบว่าผู้ที่มีอาการเครียด จะทำให้สมองที่มีหน้าที่ควบคุมอารมณ์ทำงานหนักกว่าคนปกติ และส่งผลทำให้มีโอกาสไปกระตุ้นให้เกิดโรคหัวใจได้ง่ายขึ้นด้วยสำหรับวิธีการในการรับมือหรือการช่วยลดความเครียดนั้น ก็อาจจะมีหลากหลายวิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าทำตามวิธีดังกล่าวนี้ ก็อาจจะช่วยผ่อนคลายได้พอสมควร แต่ก็ไม่มากไม่น้อย โดยให้ทำกันทีละข้อ หรืออาจจะทำได้หลายๆข้อ ถ้าเป็นวิธีแก้ไขที่ปลายเหตุค่ะ อาจจะใช้วิธีการที่ใช้ยาเข้าช่วย ได้แก่ยาหม่อง ยาดม ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะ ยากล่อมประสาท แต่วิธีการดังกล่าวไม่ได้แก้ไขความเครียดที่ต้นเหตุ อาจทำให้ความเครียดนั้นเกิดขึ้นได้อีกจากการที่ใช้ยาที่ว่านี้ ถ้าหากเป็นวิธีแก้ไขที่ต้นเหตุ ก็ควรต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของแต่ละคน ได้แก่ มีงานอดิเรกที่ชอบ ฝึกออกกำลังกาย หรือบริหารร่างกายแบบง่ายๆเป็นต้น การฝึกสมาธิ การออกกำลังกายแบบง่ายๆ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ การนวด การสำรวจท่านั่ง ท่านอน ยืน เดิน และการใช้จินตนาการเป็นต้นค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าตัวเองอยู่ในภาวะว่างเปล่า เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีวิธีการในการแก้ไข ไม่มีวิธีการในการรักษา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าได้ถึง 3 เท่า แล้วก็อาจจะนำพาไปสู่โรคจิตเวชอื่นๆด้วย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เนี่ยตั้งต้นใหม่แล้วกัน สังเกตตัวเองให้ดีนะคะ ปรับวิธีคิดของเรา นอกเหนือจากนี้ก็ควรจะหาเวลาทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ แล้วก็มีการวางเป้าหมายของชีวิต เป็นเป้าหมายเล็กๆก็ได้ แล้วก็หาวิธีการพิชิตเป้าหมายให้ถึง เราเชื่อว่าจะสามารถทำให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีไฟในการทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ